แฟนคอบอลคาเฟ่ฮะเกมทีมชาติผ่านไปแล้วนะฮะก็เป็นธรรมดาฮะบอลในวันพุธแล้วก็พฤหัสก็จะจืดหมายว่าจะเป็นบอลสโมสรต้องรอวันศุกร์นะถึงจะกลับมาเป็นปกตินะอ่าเราก็เลยต้องไปทบทวนกันหน่อยว่าในเรื่องของการคัดยูโร สองพันยี่สิบสี่ หาทีมไปเล่นที่เยอรมันเนี่ยนะฮะสถานการณ์ไปถึงไหนแล้วก็เอาที่หนึ่งกับที่สองไปรอบสุดท้ายเลยนะฮะที่สามในบางกลุ่มก็จะต้องไปเพย์ออฟกันหาอีกสี่ทีมหาอีกสามทีมนะฮะบวกกับเยอรมันอีกหนึ่งทีมก็จะเป็นยี่สิบสี่ทีมพอดีเพราะมันมีสิบกลุ่มสิบกลุ่มแชมป์กับรองแชมป์ก็ยี่สิบเยอรมันเจ้าภาพหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดทีมชนะเลิศเพย์ออฟอีกสามทีมนะฮะสถานการณ์ในกลุ่ม A ครับหลังจากที่สเปนบุกชนะนอร์เวย์ หนึ่งศูนย์ ก็จบข่าวนะฮะสเปนกับสกอตแลนด์นะฮะควงกันเข้ารอบไปแล้วนอร์เวย์ไม่ทันแล้วนะฮะโอ้เออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ได้ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่อีกแล้วจอร์เจียไซปรัสก็ไม่ได้ลุ้นนะในกลุ่ม B ฝรั่งเศสเข้ารอบแล้วมีสิบแปดแต้มเต็มฮอลแลนด์หกนัดสิบสองแต้มกรีซเจ็ดนัดสิบสองแต้มฮอลแลนด์บุกชนะกรีซ หนึ่งศูนย์ นี่ก็แทบจะแบเบอร์เลยฮะฮอลแลนด์ต้องการชนะอีกทีเดียวนะจากสองนัดก็แบเบอร์นะไอร์แลนด์กับยิบรอลตาร์ก็ไม่ไหวนะฮะดีกว่าเยอะฮะฮอลแลนด์สถานการณ์นะในกลุ่ม C อังกฤษก็เข้ารอบไปแล้วหลังจากยิงอิตาลี สามหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องมาโฟกัสระหว่างยูเครนกับอิตาลีนะฮะยูเครนเจ็ดนัดสิบสามแต้มอิตาลีหกนัดสิบแต้มตามอยู่สามแต้มเดี๋ยวอิตาลีนะฮะจะต้องเอาชนะมาซิโดเนียเหนือในนัดที่เจ็ดให้ได้นะฮะเพื่อจะมีสิบสามแต้มเท่ากันถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเขาจะเจอกับยูเครนในนัดสุดท้ายนะฮะอิตาลีต้องการแค่เสมอแต่ต้องชนะมาซิโดเนียให้ได้ก่อนนะฮะอิตาลีจะตกรอบหรือเปล่าแชมป์เก่ารอลุ้นกันนะฮะในกลุ่ม D Dog นะฮะตุรกีเจ็ดนัดมีสิบหกแต้มนะฮะเวลส์หกนัดสิบแต้มโครเอเชียหกนัดสิบแต้มคือตุรกีไปแล้วนะฮะเวลกับโครเอเชียลุ้นนะฮะว่าสองนัดที่เหลือใครจะได้ไปนะเวลเนี่ยโปรแกรมมีไปเยือนอาร์เมเนียแล้วเปิดบ้านรับตุรกีโครเอเชียไปเยือนลัตเวียแล้วเปิดบ้านรับอาร์เมเนียโครเอเชียทำตัวเองลำบากนะไปแพ้เวลส์เองไม่งั้นนี่ก็ถึงก็เข้ารอบไปแล้วนะฮะก็ลำบากนะฮะก็ลุ้นกันที่เวลส์กับโครเอเชียนะในกลุ่ม E ครับอาร์เมเนียทำท่าจะได้ไปนะโอกาสไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยฮะเพราะว่าตอนนี้มีสิบสามแต้มจากหกเกมแล้วโปรแกรมที่เหลืออาร์เมเนียมีไปเยือนมอลโดวาแล้วก็เตะในบ้านกับหมู่เกาะแฟโรต้องการชนะอีกทีเดียวฮะนั่นหมายความว่าอาร์เมเนียยังไงก็ไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องลุ้นกันที่เช็คหกนัดสิบเอ็ดแต้มโปแลนด์เจ็ดนัดสิบแต้มทำท่าจะไม่ได้ไปมอลโดวาหกนัดเก้าแต้มฮะลุ้นกันนะโปรแกรมเนี่ยนัดถัดไปก็มอลโดวาเจออาร์เมเนียโปแลนด์เจอเช็คซึ่งโปแลนด์ต้องชนะเท่านั้นนะฮะและอีกนัดสุดท้ายเนี่ยเช็คเจอมอลโดวาและอาร์เมเนียเจอแฟโรเพราะฉะนั้นดูจากโปรแกรมแล้วนะฮะอาร์เมเนียกับเช็คน่าจะได้ไปนะฮะในกลุ่ม F อ่าแล้วก็โปแลนด์ก็จะตกรอบกลุ่ม F นี่เบลเยียมกับออสเตรียซึ่งมีสิบหกแต้มนะลอยลำไปแล้วนะฮะสวีเดนอาเซอร์ไบจานเอสโตเนียตกรอบนะฮะกลุ่ม G ครับฮังการีหกนัดสิบสี่แต้มก็ลอยลำนะฮะสบายๆเซอร์เบียเจ็ดนัดสิบสามแต้มมอนเตหกนัดแปดแต้มมอนเตคงจะไล่ลำบากแล้วนะฮะฮังการีกับเซอร์เบียก็จะไปรอบสุดท้ายในกลุ่ม H นะฮะสโลวีเนียกับเดนมาร์กมีสิบเก้าแต้มคาซักสิบห้าแต้มนะฮะคาซักต้องชนะสองนัดที่เหลือแล้วก็ลุ้นว่าจะแซงสโลวีเนียหรือเดนมาร์กได้หรือเปล่าซึ่งมันก็ยากเกินไปนะเพราะฉะนั้นก็ลอยล้ำนะฮะสโลวีเนียกับเดนมาร์กนะฮะในกลุ่ม I ฮะโรมาเนียสิบหกแต้มสวิสสิบห้าแต้มค่อนข้างจะชัวร์นะฮะอิสราเอลมีสิบเอ็ดแต้มลำบากหน่อยฮะส่วนโคโซโวเบลารุสอันดอร่าไม่รอดกลุ่ม J โปรตุเกสมี ยี่สิบสี่ แต้มเต็มนะจาก แปด เกม สโลวาเกีย สิบหก แต้มก็ทำท่าจะลอยลำ ก็ลุ้นกับลักเซมเบิร์กซึ่งมี สิบเอ็ด แต้ม ส่วนไอซ์แลนด์บอสเนียลิกเทนสไตน์คุยกับลากมะม่วง อังกฤษหลังจากชนะอิตาลีฮะร้านพูอย่างสกายเบสบอกกูอยู่ไม่ได้แล้ว หันราคา ตอนนี้อังกฤษไม่ใช่ตัวเต็งร่วมกับฝรั่งเศสแล้วอังกฤษขึ้นเต็งหนึ่งแบบเดียวๆแล้วนะฮะหนึ่งจ่ายสี่ฝรั่งเศสหนึ่งจ่ายสี่ครึ่งเท่าเดิมฮะเยอรมันหนึ่งจ่ายหกเท่าเดิม สเปนหนึ่งจ่ายเจ็ดเท่าเดิม โปรตุเกสโดนหั่นเหลือหนึ่งจ่ายเก้านะครับ ฮอลแลนด์อิตาลีเบลเยียมหนึ่งจ่ายสิบสอง เดนมาร์กหนึ่งจ่ายยี่สิบห้า โครเอเชียสามสิบสาม หนึ่ง สวิสสี่สิบเอ็ดนะครับ ออสเตรียกับตุรกีห้าสิบเอ็ด เช็กหกสิบหก หนึ่ง สกอตแลนด์แปดสิบเอ็ด ยูเครนกับเซอร์เบียครับเก้าสิบหนึ่งครับผม ส่วนบอลบราซิลในวันนี้นะฮะ บราซิลซีรีเอได้ไหมมองว่าโบตาโฟโก อินเตอร์นาซิอองนาม และฟอร์ตาเลซ่าครับ จะทำได้ดีทั้งหมดครับผม